อ่ะสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวตัวละครตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับในอัปเดตของ Anime Defender อัปเดตที่ สาม ครับ เป็นตัว Secret ครับ ตัวใหม่ในตู้ของ Normal Banner ครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับผม อ่า ตัวละครตัวนี้คือ Demon King ครับ อ่า ตัวนี้เลยสำหรับ Demon King ตัวนี้ครับ เป็น Buff Almighty ครับ มี stack การโจมตีอยู่ที่ Damage S ครับ Cooldown เป็น A แล้วก็ระยะเป็น S ครับผม สวยไหมฮะ น้องๆทุกคน อันนี้เป็นร่าง shiny นะครับ ถือว่ามีความโชคดีอย่างหนึ่ง พี่เปิดไปประมาณ ห้าแสน กว่าเพชร ถึงจะได้นั่งจนหลับอะฮะน้องๆ อ่าสำหรับตัวละครที่เป็น Secret นะครับ เราจะมี cosmetic สวยๆใส่กัน อ่ะ เรามาเริ่มที่ cosmetic ที่เป็นครบชุดเลยทีเดียว อ่าครับ พอเรากดใช้ ก็จะเป็นใส่ชุด ใส่ชุดเท่นะ น้องๆ เห็นปะใส่ชุดเท่แล้วก็มีปีก อ่า ชุดออกแนวแนวสี สีครามน้ำเงินนิดหนึ่งครับมีออร่าที่เป็นไฟสีดำขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น cosmetic ที่เป็นแบบ อ่า มีข้อแค่ออร่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ออร่าไฟดำ อ่า ว่าใช้ได้เลยครับน้องๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปชมรีวิวตัวละครตัวนี้กันเลยครับ ไปชมกัน มาครับน้องๆครับ ตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวตัวละคร Demon King กันเลยครับ สำหรับ Demon King ครับ การวางเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะครับ วางเริ่มต้นครับ การโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี ครับ เป็นวงเล็กๆนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสาม ครับ cooldown เป็น สามจุดหนึ่ง แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เลยครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับการ อ่า มันโจมตีเร็วมากครับ แต่ แต่เสียอย่างเดียวเลยคือวง Circle มันเล็กไปหน่อยนะครับ วงระยะอาจจะจะใหญ่ครับ แต่วงการโจมตีนี่ถือว่าเล็กมากนะครับ อ่ะ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่สองกัน อัพขั้นที่สองนี้ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ ครับ แล้วก็ cooldown ลดลงครับ เหลือ สองจุดเจ็ด ครับ แล้วก็วงการโจมตีครับ เป็น ยี่สิบสาม ครับ อ่า เป็นฮิตเดียวครับ น้องๆ การโจมตีเป็นฮิตเดียว เดี๋ยวพี่วางตัวช่วยแล้วกันหนึ่งตัวนะ เพื่อ ไม่ให้หลุดนะครับ อ่า อ่ะมาครับ ตัวนี้เราไม่ต้องน้องๆจะเห็นการโจมตีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ให้ดูการโจมตีหน่อย อ่ะเหมือนปล่อย ปล่อยพลังไฟครับใส่ อ่า เห็นไหม โอเคครับนะ อ่ะคราวนี้เรามาอัพขั้นที่ ที่สามนะครับ อัพขั้นที่สามนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Divide Slash อ่ะ มาดูกัน อู้วงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นครับ ยังเป็นแบบ Circle E เหมือนเดิมครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ cooldown เป็น สี่จุดสอง ครับ แล้วก็วงการโจมตีเป็น ยี่สิบหกจุดหก นะครับ อ่ะ มีเสียงอะไร การโจมตีเป็นแบบไฮบริดนะครับน้องๆไฮบริดอ่ะก็โอเคเลยอ่ะ อันหนึ่งฮิตเหมือนเดิม แค่วางก็ไฮบริดนี่ก็ถือว่า โอ พี แล้วครับ อ่ะ มาครับ เรามาอัปเดตขั้นที่ สี่กัน อัปเดตขั้นที่สี่ครับ วงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ cooldown เป็น สามจุดเก้า ครับ วงการโจมตีมีระยะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เป็นฮิตเดียวเหมือนเดิมครับ ปล่อยพลังอะไรสักอย่าง อ่า มาครับ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่ห้ากัน ขั้นที่ห้าจะมีค่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Dominic Slash อ่ะ เรามาดูครับ อ่า ขั้นที่ห้าครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ cooldown เป็น ห้าจุดศูนย์ ครับ วงการโจมตีอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ค่าการโจมตีเป็นยังไง อ่า เป็นแบบการปล่อยพลังครับน้องๆ อ่า เดี๋ยวพี่ให้ดู ประมาณกี่ฮิต ประมาณสองฮิต ตีประมาณสักสองฮิต ทีเดียวตายเลยแล้ว ได้ไม่ชัดอ่ะ อ่ะ ประมาณสองฮิตครับ เพราะว่าเจาะเกาะเจาะโล่เลย ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าค่าของ อ่ะ เป็นเหมือนวิ่งเข้าใส่นะ ถ้าเราจะมองดี อ่ะ น้องๆดู อ่า เป็นเหมือนพุ่งเข้าใส่แล้วไป ไปชนเลยครับ อ่า เป็นเหมือนไปชกเลย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง อ่ะ มาครับคราวนี้ เอามาอัพขั้นที่หกกันเลยครับ อัพขั้นที่หกครับ วงเพิ่มขึ้นครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ครับ cooldown เป็น สี่จุดหก ครับ วงการโจมตีเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า ถือว่าใช้ได้น้องๆ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่เจ็ดกัน อัพขั้นที่เจ็ดจะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Spectrum Telekinesis นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ว่าจะยังไง โอ้ วงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ มีวง circle ที่ใหญ่ขึ้นครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ครับ cooldown ที่ หกจุดสอง วงการโจมตีครับ มีระยะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด เป็นยังไงเอ่ย ค่าการโจมตี โอ้ อ่ะ เรามาดูดิครับว่ากี่ฮิตกันแน่ ไม่ถึงหลายฮิตเลยนะน้องๆ นี่โอเคเลยครับ ท่านี้ อ่า เหมือนปล่อย ปล่อยพวกรังสีสเปกตรัมไป หรือเจ๋งๆ เห็นไหมฮะ น้องๆ ลองดู หลายฮิตครับ หลายฮิตเลยประมาณ สามถึงสี่ ฮิต อุ้ย สี่ห้าฮิตครับน้องๆ เฮ้ย ตีหลายฮิตครับน้องๆ เฮ้ย เจ๋งครับ พออัพถึงขั้นนี้แล้ว อ่า โอ้โห เฮ้ย โอ พี โอ พี จะได้เลย อ่ะ มาครับ คราวนี้ เรามาอัพขั้นที่แปดครับ อัพขั้นที่แปดยังไม่มีท่าการโจมตีครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสี่ ครับ cooldown ห้าจุดแปด วงการโจมตีมีระยะ สามสิบสามจุดเก้า ครับ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่เก้า อัพขั้นที่เก้านี้จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Teleporting Devastation อ่ะ เรามาดูครับท่าการโจมตีของท่าที่อัปเดตที่เก้ากัน อัปเดตที่เก้าครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า ครับ cooldown ครับ ห้าจุดสี่ ครับ แล้วก็วงการโจมตีเป็น สามสิบห้าจุดหนึ่ง เลย ใหญ่มากครับน้องๆ โอ้ เป็นเหมือน เป็นเหมือนระเบิดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโล่ครับว่ามันจะกี่ฮิตกันแน่นะครับ นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียว เหมือนพุ่งเข้าใส่นะ น้องๆ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ อ่า เหมือนพุ่งเข้าใส่ ดูใกล้ๆเดียวครับ อ่า นี่ อ่ะ ถ้างั้นเรามาอัพขั้นที่สิบ อัพขั้นที่สิบครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยหก ครับ cooldown ห้าจุดสี่ วงการโจมตีอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ครับ อืม มาครับเรามาอัพขั้นที่สิบเอ็ดกันเลย อัพขั้นที่สิบเอ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีเรียกว่า King Pressure เท่าที่ฟังเนี่ยน่าจะเป็นการ slow มอน อันนี้อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้วง circle ใหญ่ครับน้องๆ ใหญ่ ใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้หลายฮิตเลยครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ครับ cooldown ที่ หกจุดเก้า วงการโจมตีครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ใหญ่มากน้องๆอ่าติด slow ครับน้องๆ เห็นไหมฮะ โอ้โห ท่านี้ถือว่าโอเค อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรารอดูตัวโล่มาแล้วกันนะครับ มาแล้วครับ ตัวตัวที่แบบมีเกาะมี ครับ อ่าครับ ติด slow ครับน้องๆ มีสถานะติด slow ขึ้นเห็นไหมฮะ อ่า มอนติด slow ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูดูใกล้ๆเลย อ่าเห็นไหมฮะ เนี่ยครับมอนติด slow โอ้ถือว่าท่าสุดท้ายนี่ถือว่าเจ๋งครับ ครับ เอามาอัปเดต ขั้น ที่สิบสองครับ อัพขั้นที่สิบสองเป็นอัพขั้นสุดท้ายครับ damage สูงสุดครับของตัว Demon King ครับเดโบโรนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ครับ แล้วก็ cooldown หกจุดห้า นะครับ วงการโจมตี สามสิบแปดจุดเจ็ด เลยครับ โอ้โห แน่นอนครับตัวนี้ถือว่าเก่งเอาเรื่อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าการโจมตีของ เดโบโรว่าเขาใช้เขาใช้ท่ายังไงนะ คิงของเรา อ่า เหมือนปล่อยปล่อย พลังออกมาครับ แล้วก็ อ่า เป็นม่านพลังเราวิ่งใส่ศัตรูครับ แล้วก็ มี damage แล้วก็เพิ่ม slow เข้าไปในตัวด้วยครับ โอ้โห ตัวนี้ครับ หน้าค่าอัพครับ คูณสี่เข้าไปครับน้องๆถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับตัว Secret โอ้โห ถือว่าเจ๋งครับน้องๆของตัวนี้ สำหรับพี่ถือว่าอ่ะเราเราให้ผ่านอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ น้องๆคิดเห็นยังไงครับกับ Demon King ตัวนี้ครับคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ ฝากน้องๆครับช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่าครับสำหรับตัวละครของ Devil Demon King ครับก็ถ้าติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับทางนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับน้องๆขอบคุณครับ